สุกแล้วนะครับเราก็นำไปพักนะครับ นำไปพักสะเด็ดน้ำมันนะครับทุกคน ครับ พอสะเด็ดน้ำมันเราก็จัดเสิร์ฟเลยนะครับทุกคนหอมมากเลยหิวแล้วหิวแล้วนะครับทุกคน หอมฉุยเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับวันนี้เราจะมาทอดข้าวโพดนะครับหรือทอดมันข้าวโพดกินกันนะครับผม ทำง่ายๆนะครับอร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ข้าวโพดนะครับเราควรจะใช้ข้าวโพดสวีทนะครับหรือข้าวโพดหวานเรานี่แหละครับผมอย่าไปใช้ข้าวโพดแป้งนะครับที่ว่าปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับมันจะทำให้แข็งไม่อร่อยนะครับทุกคน ฝีมือการ ปาดข้าวโพดตอนนี้คือฝีมือคุณแม่นะครับผม ทำง่ายนะครับทุกคนทำกินทำขายนะครับ เป็นเมนูที่ยอดนิยมนะครับใครเห็นแล้วก็ แทบจะไม่เดินผ่านเลยนะครับข้าวโพดทอดนะครับผมหรือทอดมันข้าวโพดครับ เมื่อฝานข้าวโพดเสร็จแล้วเราไปเตรียมพริกแกงกันนะครับเคล็ดลับความอร่อยคือเราโขลกเองนะครับจะทำให้หอมอร่อยนะครับสดๆเลยนะครับ ใส่พริกนะครับผม ใส่พริก ใส่กระชายนะครับใส่พริกใส่กระชายนะครับข่าตะไคร้นะครับหอมแดงนะครับพริกนี่เผ็ดตามชอบนะครับทุกคนผิวมะกรูดนี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เพราะเราจะใส่ใบมะกรูดซอยอยู่แล้วนะครับเครื่องสดหอมมากครับทุกคน ครับเสร็จแล้วก็ทำการโขลกนะครับใช้ครกหินนะครับจะทำให้แหลกเร็วนะครับทุกคน ครับเราก็จะตัก พริกแกงออกนะครับ เราจะใช้พริกแกงประมาณ2ช้อนนะครับข้าวโพด6ฝักนะครับผม ครับตักพริกแกงออกนะครับเราก็จะโขลกข้าวโพดนะครับ โขลกข้าวโพด ทำไมเราเอาพริกแกงออกนะครับเพราะว่า มันจะเยอะเกินไปนะเราใช้พริกแกงแค่2ช้อนนะครับ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำนะครับทุกคนมาดูกันครับว่าจะทำยังไงนะครับไม่ใส่น้ำ นะครับ ไม่เติมน้ำเย็นนะครับสูตรนี้ไม่ต้องเติมน้ำเย็นนะครับ เราจะโขลก ข้าวโพด ครับ โขลกให้แหลกเลยนะครับทุกคน
เราจะโขลกประมาณนี้ก็พอ
ใส่พริกแกงนะครับ2ช้อนนะครับผมว่าโขลกประมาณนี้นะครับกำลังพอดีนะ โอเคแล้วก็ตามด้วยไข่นะครับใส่ไข่ไก่2ฟองนะครับสูตรนี้ ใส่ไข่กับแป้งนะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับผม ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใส่ไข่2ฟองนะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะครับเราจะโขลกไปทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใส่แป้งทอดนะครับทุกคน แป้งทอด พอดีเราถ่ายตอนเย็นๆครับทุกคนแสงก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับเพราะว่า ไข่ก็มีน้ำแล้วนะดังนั้นเราจะไม่เติมน้ำเลยนะครับไม่ต้องใช้น้ำเย็นนะครับผม เราก็จะโขลกนะครับส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับทุกคน เราจะใช้เกลือนะครับเกลือปรุงรสนะครับผงชูรสรสดีไม่ใส่น้ำปลานะครับทุกคน ตามด้วยผงชูรสกับรสดีครับ ตามชอบนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรสรสดีนะครับ ความหวานนะครับผมจะไม่เติมน้ำตาลเลยนะครับทุกคนเพราะว่าข้าวโพดของเราเนี่ยหวานอยู่แล้วนะ หอมนะครับสมุนไพรนะครับจากพริกแกงที่เราโขลกเองสดๆนะครับทุกคน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหอมแดงนะครับพริกแห้ง ผิวมะกรูดเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ใบมะกรูดซอยนะครับทุกคน ได้ที่แล้วเราก็จะนำไปทอดครับทุกคน ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับทุกคน บ้านอยู่ติดถนนนะครับอาจจะมีเสียงรถนะครับแล้วก็พอดีวันนี้ลูกหลานกำลังทำบ้านอยู่นะครับ แต่ต่อเติมบ้านอยู่นะครับก็เลยมีเสียงรบกวน เดี๋ยวให้น้ำมันร้อนเราค่อยนำข้าวโพดลงไปทอด เราจะทอดใช้ไฟกลางนะครับทุกคนไม่ต้อง แรงมากนะครับเดี๋ยวข้าวโพดจะไหม้ก่อนสุกนะครับ หอมมากๆเลยครับทุกคน ถ้าเราชอบน้ำตาลเราก็สามารถเพิ่มได้นะแต่ผมว่าข้าวโพดหวานเนี่ยหวานอยู่แล้วนะครับทุกคน สุกแล้วนะครับเราก็นำไปพักนะครับ นำไปพักสะเด็ดน้ำมันนะครับทุกคน ครับ พอสะเด็ดน้ำมันเราก็จัดเสิร์ฟเลยนะครับทุกคนหอมมากเลยหิวแล้วหิวแล้วนะครับทุกคน หอมฉุยเลยครับ เสิร์ฟครับหอมมากเลยทุกคน สูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดเราชอบหวานนะครับเติมน้ำตาลได้เลยนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะครับเป็นความหวานของข้าวโพดแบบธรรมชาตินะครับ ชอบแป้งก็สามารถปรับเพิ่มได้เนาะปรับลดได้นะครับอันนี้เราปรุงตามชอบเลยนะชอบแป้งมากแป้งน้อยนะครับผม ใช้ไข่นะครับจะทำให้หอมอร่อยนุ่มฟูนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับทุกคน อร่อยมากครับกรอบอร่อยมากเลย พอดีค่ำพอดีเลย อันนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินครับทุกคน หน้าบ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจในการรับชมครับหอมมากครับทุกคนพริกแกงเราโขลกเองอะเนาะ ช่องของผมครับก็มี ทำสวนน้อยๆ ปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆ ท่องเที่ยวบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับเป็นท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ คลิปปังๆก็จะมีปลาส้มหมูแดดเดียวนะครับผม คลิปน้ำในเขื่อนป่าสัก ปลูกไผ่ปลูก ต้นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ